นางตะวันเนี่ยที่ว่าไปป่วนขบวนเสด็จของพระเทพบีบแตรเนี่ย คือฉันจะบอกว่าไอ้กลุ่มเนี้ยมันมาตลอดค่ะ ทุกคนตำรวจอะจำหน้ามันได้หมดแล้ว คือจะไปว่าตำรวจเขาไม่ได้หรอกว่าตำรวจเขาแบบทำไมไม่จัดการไม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่เปิดช่องให้ตำรวจพูดอะไรเลย ตำรวจจะทำถูกแล้วที่พูดจาสุภาพ แล้ววันหนึ่งมันก็แวะแวะแวะไอ้เรื่องปิดถนนไอ้เรื่องที่แบบว่า อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย ปั่นกันในโซเชียลจนมีคนเชื่อ คือไอ้พวกนี้มันจะเก่งเฉพาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะรู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กล้าทำอะไรมัน แต่ถ้าเกิดว่ามันเจอประชาชนเสื้อเหลืองอยู่กับตำรวจหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่กล้า เพราะมันรู้ไงว่ามันกลัวประชาชนเสื้อเหลืองจัดหนัก ถ้ายังไงก็ฝากจัดมันด้วยนะตะวันเนี่ย ทั้งกลุ่มมันน่ะ โอ้ยป่วนจะตาย ว่างๆก็มาลานพระราชวังดุสิตแต่ยังไม่ทันถ่ายทำคลิปคอนเทนต์อะไรบางทีก็โดนตำรวจรวบตัวไปแล้ว วัดสระเกศในหลวงพระราชินีเสด็จก็โผล่มาแต่เช้ากัน ตำรวจปอทก็ต้องรวบตัวกัน อีพวกนี้เนี่ยมันเหมือนคนโรคจิตอะคือแบบจะต้องแบบทำคอนเทนต์น่ะ แล้วก็จะต้องมีประเด็น ถนนของประชาชนทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ตอนแรกๆเลยอะปั่นป่วนในหลวงพระราชินีไง ตอนหลังเนี่ยก็ ปั่นป่วนขบวนเสด็จของพระเทพ ซึ่งพระเทพเนี่ยคนรักท่านเยอะมากๆเลยนะ พระราชวงศ์จักรีเนี่ยใครๆก็รัก ถ้าเป็นขบวนของโจไบเดนหรือประธานาธิบดีอเมริกานะ ป่านนี้พวกนี้นะ ไม่ได้มายืนแวดๆอยู่นี่หรอก สู่ขิตไปตั้งนานแล้ว โอ้ คือมีของเราที่ว่าตอนนี้สถาบันปรับเปลี่ยนนะ เพื่อประชาชนเยอะมาก จริงๆบางครั้งเนี่ยฉันก็มีความรู้สึกว่าการที่ วิ่งรถร่วมได้กับขบวนเสด็จเนี่ยฉันก็รู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของพระราชินีของในหลวงของกรมสมเด็จพระเทพแล้วก็พระราชวงศ์จักรีทุกพระองค์นะ แต่ว่า ท่านดีคือท่านแบบปรับตัวให้เข้าประชาชนในหลวงอะ เวลาที่แบบวันนั้นที่หลักสองในหลวงท่านยืนท่านลาดพระบาทแล้วก็แบบ รถอีกฟากหนึ่งก็ยังสามารถวิ่งได้อะแต่ประชาชนกลับเป็นห่วงความปลอดภัย เนี่ยก็คือมีคนมาปั่นป่วนเยอะอะไรอย่างเงี้ย คือฉันอยากจะบอกว่าอีพวกนี้เนี่ยมันไม่รู้สำนึกหรอก ถ้ายังไงก็ถ้าเกิดว่าเจอก็ฝากจัดหนักไปเลยนะ สั่งสอนกันซะบ้าง อบรมสั่งสอนแล้วก็จัดมันให้หนักๆไปเลยนะ จะได้แบบว่ารู้สักทีว่า อะไรมันเป็นอะไร นะ จัดไปเลย จัดให้หนักๆไปเลย ถ้าใครเจออะ